ผมตีได้ว่าเป็น Crypto Winter จริงๆก็คือปี 2022 แต่ว่าปีนี้อะครับผมอาจจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Crypto Spring แล้วกัน ก็คือ Spring ก็คือจะมาก่อน Summer นะครับ อันนี้ถ้า เราก็เป็นอยู่ในช่วงที่ว่าเตรียมรับตลาดนะครับ
ค่ะ
ที่ว่าในช่วงเก็บของก็คือว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นตัว Crypto Spring กันในช่วงนี้ก็คือว่าอย่างในช่วง Spring อะครับหรือว่าฤดูใบไม้ผลิอะครับ เราก็จะเห็นว่าบางวันเนี่ยมันก็จะมีฝนตกบ้างก็คือซบเซาบ้างบางวันก็แดดออกมีการขึ้นอย่างเนี้ยครับช่วงนี้เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าแดดออกแล้วทุกคน happy สดใส แต่ในบางช่วงก็คือถ้าในช่วงมันก็จะมีฝนปะเปยบ้างครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
ปรับตัวลงบ้างก็ถือว่า เราก็อยู่ในช่วงนี้ครับแล้วก็เราก็จะกลับเข้าไปสู่ตัวตลาดกระทิงอย่างชัดเจนน่าจะประมาณปลายปี 2024 แล้วประมาณ 2025 นั่นเองครับก็คือน่าจะ 1 ปีหลังจาก halving เพราะว่าพอ ETF เริ่มเข้ามาได้อนุมัติแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆสถาบันเริ่มเข้ามาแล้วแล้วก็นักลงทุน รอบนี้ไม่ได้เป็นรายย่อยเข้ามาแล้วเราก็จะมองถึงนักลงทุนรายใหญ่หรือว่าเป็น พวก Family Office Fund หรือ Wealth ต่างๆที่เริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่ม accumulate ตรงนี้ รอบที่แล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นแค่นักลงทุนนะมีประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์เข้ามาซื้อ
ค่ะ
Bitcoin ในเป็นสินทรัพย์เก็บไว้ในประเทศเขาเลยนั่นเองครับอันนี้ ก็น่าจะชัดเจนพอสมควรเราน่าจะเห็นเทรนด์ใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ในมุมนี้ครับ ส่วนถามว่ารอบหน้าครับที่เราคาดการณ์กันไว้อันนี้ก็FYI
ค่ะ
ก็เป็น วิเคราะห์จากหลายๆคนแล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นfinancial advice กันอันนี้ผมบอกว่าจากเชิง fundamental ที่เราเห็นก็คือเราเห็นนะเมื่อกี้ที่ผมให้ดูชาร์ตมันก็น่าจะขึ้นอยู่ประมาณ 400-500% จากจุดราคาที่อยู่ประมาณนี้ครับที่ในปี 2025 นั่นเองก็คือว่า target ก็คืออยู่ที่ประมาณ 100,000 บวกๆก็คือถ้าเราไปดูทุกครั้งที่ Bitcoin ขึ้นมาครับมันก็อย่างรอบที่แล้วก็ 60,000 ไปจากประมาณจาก high ที่แล้วก็คือประมาณ3เท่านะจาก 20,000 ไป 69,000 ถ้าเราดูจาก
ค่ะ
69,000 high ที่แล้วก็คือถ้า 2-3 เท่าก็ง่ายๆก็ประมาณ 140,000 ถึง 150,000 ครับ ถ้าในมุมส่วนตัวนะเราก็จะเห็น Market Cap ของตลาดน่าจะค่อนข้างกระจายเยอะไปพอสมควรในมุมนี้ครับถ้าทุกอย่างราบรื่นแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ต้องบวกกับ ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคอีกแล้วก็ต้องไปดูเรื่องของ geopolitics อีกนั่นเองนะครับ
ค่ะทีนี้คือก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างที่คุณซันเจย้ำนะคะว่าคือมันไม่ใช่เป็นขาขึ้นของ roller coaster นะคะการขึ้นรอบใหญ่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะระยะเวลา1ปีอันนั้นจริงนะคะรอบนี้เป็นช่วงเก็บของแต่ไม่ได้หมายความว่าราคามันจะขึ้นอย่างเดียวนะคะแล้วก็ย่อไม่ได้นะคะมันมีจังหวะย่อดังนั้นแปลว่าคนที่อยากจะเก็บของนะคะตอนนี้ก็ถามกันเข้ามาว่าราคาเนี่ยมันดูชูดขึ้นมาเร็วมากนะคะตอนนี้จะซื้อทันไหมนะคะกลัวซื้อไม่ทัน คือถ้า ราคาเป็นการขึ้นโดยที่อาจจะมีสลับย่อนะคะมันไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ใช่ไหมคะคุณสันเจ
คือจริงๆอะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไปดูอีก indicator หนึ่งครับในช่วงนี้ครับมันก็คือเราต้องไปดูเรื่องของ Bitcoin Dominance ก็คือค่อนข้างขึ้นมาค่อนข้างสูงมากๆก็คือเราก็จะเห็นได้สังเกตคือผมอยากให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
คือเวลาที่มันเก็บของอะครับมันมีเวลาคือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นจริงๆเมื่อไหร่ ก็คืออย่างถ้าเราดูต้นปีนี้ใช่ไหมครับ ตอนที่มันชูตมาหรือ Bitcoin ขึ้นจากประมาณ 20,000 เป็น 28,000 ในรอบช่วงต้นปีที่มีเกิดเหตุการณ์ของ Bank Run เนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วมากภายใน 7 วันหรือไม่กี่วันนั่นเองก็คือเหตุการณ์เดียวกันนะครับก็รอบนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ขึ้นมาจากประมาณ 29,000 เนี่ยไปถึง 36,000 เนี่ยภายในไม่กี่วันเหมือนกันก็คือถ้าการเป็นนักลงทุนของเราเนี่ยเราทำไงได้บ้างก็คือเราก็ค่อยๆ DCA เก็บของไปครับผมว่ามันเป็น จุดที่น่าจะ work ที่สุดก็คือว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเวลามันจะขึ้นหนักๆมันจะไม่ได้เหมือนว่าค่อยๆปรับตัวขึ้นไปพอ Bitcoin มัน run เนี่ยมันมี catalyst หรือมีเหตุผลจริงๆทำให้มันขึ้นไปได้เนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้ภายในไม่กี่วันนะครับอย่างที่เราเห็นแล้ว7วันเนี่ยบวก 21% นะครับอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ผมว่ามันก็ strategy ดีที่สุดก็คือว่าจุดสำคัญตอนนี้เราอยากจะให้ไปดู
ค่ะ
แนวต้านก่อนครับตอนนี้ก็คือว่าถ้าดูในเชิงเทคนิคแล้วกันนะครับก็คือว่า แนวต้านตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ ผมอาจจะเรียกว่าโซน 41,000 แล้วกันแต่ว่า ตอนนี้มันก็น่าจะแตะ 36,000 ดอลลาร์ไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วถ้ามันอยู่ตัวได้แล้วก็ sideway อยู่ที่ประมาณ 33,000 ถึง 36,000 จะเบรกไปถึง 40,000 แล้วปะ 41,000 แล้วเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าโซนแนวรับ ที่ดูน่าสนใจมากๆก็อยู่ที่ประมาณ 28,000 ถึง 29,000 นั่นเองเป็นตัวเลขกลมๆครับก็คือว่าถ้าคิดว่าย่อมาจากประมาณ 35,000 กลับไปที่ 29,000 30,000 เนี่ยผมว่าก็เป็นโอกาส เริ่มเก็บของได้นั่นเองรอบหนึ่ง คือตอนนี้เรา miss wave นี้ครับผมว่ามันก็ไม่ได้เป็น อะไรที่หนักหน่วงมากนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ตลาดของ ETF ที่จะอนุมัติก็คือราคาที่เราเห็นทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นราคาสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้มันเป็นการที่ตลาดคาดการณ์ไปแล้วว่า
ค่ะ อืม
ETF ได้ approval นั่นเอง ในราคาที่ 35,000